สวัสดีค่ะ ลาเต้สวัสดีลูก สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาสวัสดีลูกมา unbox เด็กๆช่วยกันใหญ่เลย นี่ที่มุมนี้ที่แหว่งไปนี่คือฝีมือนัวนัวช่วย unbox ไปเป็นคนแรกเลย นัวรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งลูกชานม นัวรอลูก มาดูกันแล้ว มาดูแล้ว ว้าว เอาไหม ลาเต้ นัว นัว มอคค่าเอาของเล่นไหม เอาไหมชานม ชานมเอาอะไรลูก เด็กๆ เด็กๆ นี่ของใคร นี่ของใครลูก ชานม กะทิ กะทิ ไม่ต้องแย่งกันลูก มีครบทุกตัวเลย มีครบทุกคนลูก ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันไม้ยังมีอีกนะ เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อนลูก เอาไว้ก่อนนะ แย่งกันใหญ่เลย เอา เดี๋ยวงับเอาปากเข้าลูก ชานม ชานมเก่งมาก มาช่วยกัน ช่วยกัน มาช่วยกันนะ อูไม่ออกด้วย กล่องนี้แน่นหนา ว้าว ข้าวโพดเหรอ ข้าวโพดเหรอ โอ้ข้าวโพดนี่หนักมากเลยนะเนี่ย นึกว่าเล็กๆ เราดูในภาพเรานึกว่าเล็กๆ ใหญ่อย่างนี้ลูกๆจะเล่นยังไงเนี่ย อ้าว ใจเย็นใจเย็นอย่าทะเลาะกันเอากล่องต่อไปนะเด็กๆ ชานมช่วยกัน มอคค่าระวังนะ ระวังลูก อันนั้นคือ ชานมใช่ไหมพยายามแกะใหญ่แล้ว มาดูเร็วมาดูเร็ว เร็วของดีมาแล้วลูก
อะไรอ่ะ
ของโปรดของทุกคน เด็กๆมาแล้ว เด็กๆมาเลี้ยวของโปรดของลูกมาแล้ว มาเลี้ยวของโปรดมาแล้ว โอ้โห อันเบ้อเร่อเลย นัวได้อ่ะนัวได้ นี่มาเอาทางนี้ลูก มอคค่านั่งลงก่อน เดี๋ยวนั่งลงก่อน เดี๋ยวนั่งลงก่อนลูก เดี๋ยวนั่งลงก่อน เดี๋ยวนั่งลงก่อน เดี๋ยวนั่ง เดี๋ยวนั่งลงก่อนลูก 7 8 9 10 อัน นัวยังไม่ได้เหรอลูกอ่ะนัวนัว
แข็ง
นัวลูกนัวนัว ต่อไปเป็นกล่องสุดท้ายแล้ว กล่องนี้ใหญ่ มันคืออะไร ชนมนี่มาดูเร็วชนมนี่ลูกนี่ชนมแต่นคืออะไร ลูกมาดูลูกมาดูเร็ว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 นี่นี่ว้าว นี่นี่นี่ นี่คืออะไรลูกนี่คืออะไรลูก
ที่นอน
ที่นอนของเด็กๆมาแล้ว ความจริงแล้วเราซื้อที่นอนที่เป็นบ้าน เอาไว้ครบทุก ตัวแล้วนะ ปรากฏว่าเด็กๆของเรา ไปนอนบนหลังคาบ้าน เขาก็หนาว มีไซส์เล็กมา2ใช่ไหม
สองสี่
ไซส์เล็ก4แล้วก็ไซส์มีไซส์ S มา4ดูซิว่าจะล้นถาดกันไหม แล้วก็มีไซส์ M มา2ส่วนของนัวมีอยู่แล้วคือชิ้นใหญ่ ลูกกะทิมาเร็วกะทิ เลือกเอาลูก โอ้ยสีสวยๆทั้งนั้นเลย อ้าวเร็วเด็กๆมาเร็วใครจะเอาที่นอนอันไหนลูก เลย เอาไหมเราให้เขาดูไหม แล้วก็ให้ กะทิให้ตะโก้เขานอนที่เดิมของเขา นัวก็เลือก เอาละกะทิก็เลือกแล้วกะทิก็เลือกแล้ว ดูซิอีก3อันนี่ใครจะเลือก เดี๋ยวเลือกแล้วใช่ไหมลูก เดี๋ยวเลือกแล้วนะ
เลือกแล้ว
เลือกแล้วเลือกแล้วทุกคนเลือกหมดเลย ตกลงวันนี้เด็กๆของเราก็ได้ทั้งของเล่น ทั้งที่นอน ซึ่ง เราก็ซื้อเผื่อไว้เพราะเขายังอยู่ในวัยที่จะกัดตลอด ทั้งกัดกันและกัดของ เห็นเด็กๆเห่อของเล่น เห่อที่นอนแล้วเราก็ดีใจ หวังว่าจะทำให้เขาอบอุ่นขึ้น เด็กๆ มา bye bye ก่อนลูก มา bye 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 ก่อนลูก มา bye bye ก่อน bye bye ก่อนลูก bye bye ก่อน bye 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 เนเดวมาเดวมา bye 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 ลูก bye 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 นัว bye bye ลูก